คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
กรรมรัก Love Karma ตอนที่สิบเจ็ดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง Part One ตั้งแต่ไอ้ไม้กลับมาที่ห้องผมรับรู้ได้ทันทีว่ามันพยายามสร้างกำแพงเหล็กหนากั้นกลางระหว่างผมกับมันไม่ว่าผมจะพยายามดูแลพยายามเอาใจมันมากเท่าไหร่มันก็เหมือนพยายามทำตัวออกห่างจากผมออกไปเท่านั้นหรืออาจจะมากกว่าเดิม ผมพยายามทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของมันและพยายามทำตามที่คุณหมอแนะนำเกี่ยวกับการต้องคอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างมันแต่ถึงหมอไม่บอกไม่กำชับผมก็ไม่เคยคิดว่าจะทิ้งมันไปไหน ไอ้ไม้แทบจะไม่ยอมอ้าปากพูดกับผมเลยถ้าหากไม่จำเป็นจากที่มันเป็นคนผอมบางอยู่แล้วตอนนี้มันผอมจนเหลือแต่กระดูกใบหน้าหวานนั้นซูบตอบซีดเซียวไอ้ไม้กลายเป็นคนเก็บตัวไม่ยอมเดินก้าวขาออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียวตอนกลางคืนเวลานอนมันจะหนีผมไปจนสุดขอบเตียงและยกผ้าห่มขึ้นมาพันเอาไว้รอบตัว ผมทำได้แค่ใช้ฝ่ามือแตะมันเอาไว้เบาๆผมแค่อยากให้มันรู้ว่าผมอยู่ข้างๆมันเสมอ คืนนี้ผมนอนหอบหายใจถี่ๆเกร็งตัวจนสั่นไปหมดเพราะไอ้ไม้นอนดิ้นแล้วหันกลับมาซบหน้าลงกับอกผม ในความสลัวอันเลือนรางในห้องเช่าเล็กๆนี้ผมก้มลงไปหามันแล้วกดจูบแก้มนุ่มนิ่มของคนในอ้อมกอดเบาๆความรักความคิดถึงความต้องการตามสัญชาตญาณดิบในกายผม มันประทุขึ้นจนเกือบจะถึงจุดสูงสุด ผมไล่ริมฝีปากลงไปหาแล้วกดประทับจูบมันเบาๆก่อนจะลงน้ำหนักมากขึ้นตรงกลีบปากเรียวบางของอีกคน ไอ้ไม้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาแล้วผละถอยห่างออกจากผมไปในทันที มึงจะทำอะไร ไอ้ไม้ยันมือทั้งสองข้างลงมาบนอกผม ไม้กูอยาก คืนนี้ขอได้ไหม ถอยออกไปนะอย่าอย่าอย่ามาแตะตัวกู ไอ้ไม้ดิ้นรนถอยหนีออกจากผมมันยกมือยกตีนขึ้นมาถีบผมทั้งทุบทั้งตีทั้งต่อย ผมยกมือขึ้นไปรวบแขนรวบขามันเอาไว้เพราะตอนนี้แรงเตะแรงถีบของมันทำเอาผมน่วมไปทั้งตัวแต่สิ่งที่ผมทำได้กลับก็คือไอ้ไม้กลับดิ้นพล่านหนักกว่าเดิมพร้อมกับแหกปากร้องลั่นห้องเนื้อตัวสั่นเทิมอย่างน่าสงสารไอ้ไม้ดิ้นหนีผมจนกลิ้งตกลงไปจากเตียงแล้วคลานหนีไปซุกตัวสั่นเป็นหนูกลัวแมวอยู่ตรงมุมหน้าห้องน้ำ ไม้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ผมกระโดดลงจากเตียงแล้วตามไปคุกเข่าอยู่ต่อหน้ามันพยายามปลอบมันให้มันสงบลง อย่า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 ทำกูปล่อยกูไม่ไม่เอา ไอ้ไม้นั่งร้องไห้แล้วพยายามยกตีนขึ้นมาถีบผมซ้ำๆอยู่หลายครั้ง ไม้นี่กูเองไม้มึงมองหน้ากูสิ ออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับกูออกไป ไอ้ไม้มันยังออกปากไล่ผมไม่ยอมหยุดมือตีนของมันทั้งเตะทั้งถีบจนมันคว้านมือไปคว้าเอาไขควงด้ามหนึ่งจากมุมห้องขึ้นมาทิ่มใส่คอตัวเอง ไม้อย่าอย่านะกูยอมแล้วกูยอมมึงแล้วกูไม่แตะแล้วไม่แตะแล้วกูจะไม่แตะมึงแล้วมึงวางมึงวางลงนะไม้ กูยอมแล้วกูกูถอยแล้วนะ อย่ามายุ่งกับกูอย่า มือบางสั่นๆกดน้ำหนักทิ่มส่วนแหลมคมของไขควงเหล็กลงกับคอหอยซึ่งเปียกไปด้วยหยดน้ำตาซึ่งไหลพรากออกมาจากดวงตาแดงช้ำ ผมนั่งคุกเข่าร้องไห้ก้มหัวลงไปจนแทบจะติดฝาตีนมัน แววตาหวาดกลัวสั่นสะท้านและอาการตื่นวิตกของไอ้ไม้ทำให้ผมเจ็บปวดและโกรธตัวเองนี่ผมทำร้ายมันได้ถึงเพียงนี้เชียวเหรอ ผมก้มหน้าลงไปใช้หลังเท้าขาวซีดของไอ้ไม้เช็ดซับน้ำตาของผมก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปหามันเอ่ยคำขอโทษเป็นครั้งที่ล้านแล้วก้มกลับลงไปจูบหลังเท้ามันเบาๆ ไม้กูขอโทษนะกูขอโทษวางมันลงนะไม้กูจะไม่ทำอีกแล้ว ผมค่อยๆเอื้อมมือไปดึงเอาไขควงในมือไอ้ไม้ออกมาช้าๆแล้วถอยห่างมันกลับไปนั่งอยู่อีกฟากของห้อง เราสองคนต่างคนต่างนั่งร้องไห้อยู่ในมุมของตัวเองมีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของทั้งผมและมันที่นานๆทีจะหลุดสะอื้นฮักๆออกมาเป็นระยะเป็นระยะ ผมกับไอ้ไม้ใช้ชีวิตเหมือนเส้นขนานอยู่ด้วยกันภายในห้องเช่าเล็กๆนี่ต่อมาอีกหลายวัน ผมเปิดประตูกลับเข้ามาภายในห้องหลังจากออกไปหาซื้อข้าวให้ไอ้ไม้ แต่ภายในห้องนั้นว่างเปล่าไอ้ไม้ไม่อยู่ในห้องผมรีบพุ่งตรงไปเปิดประตูห้องน้ำประตูระเบียงห้องหลังห้องแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของมันผมหันกลับมายืนจ้องประตูตู้เสื้อผ้าอยู่นานมือของผมจับอยู่ตรงที่จับแต่ก็ไม่กล้าพอที่จะเปิดมันออกผมกลัวเหลือเกินกลัวสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันจะเป็นความจริง ผมกลัวว่าไอ้ไม้จะทิ้งผมไป ตู้เสื้อผ้าตรงหน้าผมโล่งตาเพราะเสื้อผ้าหลายชุดถูกปลดลงมาจากไม้แขวนแรงสะอื้นที่มองไม่เห็นดันปะทุทะลุออกมาจากอกของผม หัวเข่าทั้งสองข้างมันจะหมดสิ้นเรี่ยวแรงเพราะมันทนรับน้ำหนักตัวของผมไม่ได้อีกต่อไปแล้วผมเข่าทรุดลงอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าแล้วเริ่มต้นร้องไห้เหมือนคนบ้า ไอ้ไม้ไอ้ไม้มึงจะไปไหน มึงทิ้งกูทำไมไอ้ไม้ ผมหยิบเสื้อนอนตัวเก่าๆที่ผมจำได้ดีว่ามันเคยเป็นเสื้อนอนตัวโปรดของไอ้ไม้ที่มันใส่นอนบ่อยที่สุดเพราะเสื้อนอนตัวนี้ผมเป็นคนซื้อให้มันเองกับมือผมหยิบเสื้อนอนซึ่งมันเก่าจนปกเสื้อขาดยุ่ยขึ้นมาแล้วล้มตัวลงนอนขดตัวกอดเสื้อตัวนั้นเอาไว้จนแน่น มึงโกรธกูมึงเกลียดกูขนาดนั้นเลยเหรอวะไม้ ผมนอนร้องไห้อย่างคนเสียสติและมันไม่ใช่แค่สติผมที่เสียไปผมเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ผมสูญเสียคนที่ผมรักมากที่สุดไปผมสูญเสียคนที่ผมรักมากที่สุดไป ผมสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไป เจ็บปวดรวดร้าวเหมือนมีใครเอามีดมากรีดผ่าอกแล้วควักหัวใจของผมออกไปต่อหน้าต่อตาเจ็บกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วผมนอนเกลือกกลิ้งดิ้นทุรนทุรายฟูมฟายร้องไห้จนแทบไม่เหลือน้ำตาแม้แต่สักหยดกระดูกซี่โครงเจ็บร้าวจนเหมือนมันจะคงหักไปทิ่มปอดเพราะแรงสะอื้นไห้อย่างหนักหน่วงของผม แกลกเสียงเปิดประตูห้องออกมาเบาๆจนผมสะดุ้งลุกขึ้นแล้วหันกลับไปมองดูหน้าห้องอีกที ผู้ชายคนหนึ่งผิวขาวหน้าหวานกำลังเปิดประตูเดินเข้ามาภายในห้องอย่างช้าๆดวงตากลมโตมองมาที่ผมนิ่ง ไอ้ไม้มึงไปไหนมามึงไปไหนมา มึงอย่าทิ้งกูไปนะไอ้ไม้อย่าทิ้งกู ผมคลานเข่าไปหามันพุ่งเข้าไปกอดเข่ามันเอาไว้ร้องไห้ดีใจที่มันยังคงอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ทิ้งผมไปไหน ไอ้ซัน ฝ่ามือบางๆวางลูบมาลงบนหัวผมเบาๆมึงอย่าทิ้งกูไปไหนนะไม้อย่าไปจากกูกูไม่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมึงอย่าไปไหนอีกนะกูรักมึงอย่าอย่าทิ้งกูนะไม้มึงอย่าทิ้งกูไปนะ พัดไม้ ผมเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าไอ้ซันมานอนกลิ้งอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าแล้วร้องห่มร้องไห้อย่างน่าเวทนาในมือทั้งสองข้างของมันกอดรัดเสื้อนอนตัวโปรดของผมเอาไว้แน่น ไอ้ไม้มึงไปไหนมามึงไปไหนมามึงอย่าทิ้งกูนะไอ้ไม้อย่าทิ้งกู ไอ้ซันคลานเข่าเข้ามาหาผมและกอดขาผมเอาไว้แน่น มันร้องไห้โฮเหมือนเด็กสามขวบน้ำหูน้ำตาไหลพรากอาบชื้นไปทั่วทั้งหน้าตาทั้งสองข้างบวมแดงริมฝีปากนั้นแดงและแตกยับเพราะมันคงจะกัดปากตัวเองด้วย ไอ้ซัน ผมเอื้อมมือลงไปแตะวางลงบนหัวมันเบาๆมันซุกหน้าลงมาเคลียร์อยู่กับหัวเข่าผมน้ำตามันไหลออกมาจนขากางเกงผมเปียกไปหมด มึงอย่าทิ้งกูไปไหนนะไมค์มึงอย่าไปจากกูกูไม่อยากให้มึงไปกูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมึงอย่าไปไหนอีกนะกูรักมึงอย่าทิ้งกูนะไมค์มึงอย่าทิ้งกูไป ไอ้ซันเขย่าขาผมแล้วเงยหน้าขึ้นมาสะอื้นฮักๆเหมือนเด็กน้อยยิ่งดูก็ยิ่งน่าสงสารนี่ผมใจร้ายกับมันเกินไปหรือเปล่านะ ผมทำร้ายความรู้สึกมันมากเกินไปหรือเปล่า กูก็ไม่ได้ไปไหนนี่ ผมค่อยๆแกะมือมันออกจากหัวเข่าผมแล้วนั่งลงตรงหน้ามัน แต่ในตู้ไม่มีเสื้อผ้ามึง ไอ้ซันจ้องตาผมน้ำตามันหยดลงมาไหลท่วมหน้าหล่อของมันจนแทบจะไม่เห็นเขาความหล่อ ผมมองไปยังตู้เสื้อผ้าแล้วนึกไปถึงเสื้อผ้าที่หายไป ใช่ผมเตรียมตัวจะหนีหายไปจากมันอย่างที่มันกำลังกลัวจริงๆแต่พอเห็นสภาพมันตอนนี้แล้วผมทิ้งมันไม่ลงจริงๆ ผมจะไปจากมันได้ยังไงผมยกมือขึ้นมาเช็ดน้ำตามันทิ้งไปจากใบหน้าของชายที่ผมรัก กูไม่ไปไหนแล้วกูจะอยู่กับมึงนะซันกูขอโทษ ผมโผล่เข้าไปหาแล้วกอดผู้ชายตรงหน้าไว้แน่นไอ้ซันเองก็กอดผมแน่นจนผมกระดูกแทบหักเราสองคนต่างฝ่ายต่างร้องไห้แข่งกันไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายปลอบใจใครกันแน่หูทั้งสองข้างของผมได้ยินแต่เสียงคำขอโทษจากมันในขณะที่ปากของผมก็พร่ำพูดคำว่าขอโทษไม่ยอมหยุด ขอโทษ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  ผมนั่งซุกตัวอยู่บนตักของไอ้ซันแนบหูฟังเสียงหัวใจมันเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอไอ้ซันก้มลงมาหอมแก้มผมทุกๆหนึ่งนาทีแขนทั้งสองข้างกอดผมเอาไว้แน่นเหมือนกลัวว่าผมจะละลายหายไปจากมัน มึงจะหอมอะไรนักหนาเนี่ยแก้มกูช้ำหมดแล้ว ผมเอียงหน้าหนีปากหนีจมูกมัน ก็กูอยากหอมอ่ะกูไม่ได้หอมแก้มมึงมาเป็นเดือนๆจะลมแดงตายห่าอยู่แล้ว ไอ้ซันตอบผมแล้วมันก็ยื่นหน้าตามมาหอมแก้มผมอีกจนได้ เอ้ยมันยังหอมอยู่อีกเหรอวะแก้มเน่าๆของกูอ่ะ ผมเงยหน้าช้อนสายตาขึ้นไปสบตากับไอ้ซันที่ก้มลงมามองผมเหมือนกัน อืม ต่อให้มึงเอาแก้มไปถูกองขี้มากูก็จะหอม ไอ้เชี่ยซันใครจะบ้าเอาหน้าไปถูกองขี้อ่ะ ไม่รู้ล่ะกูรักของกูแก้มเนี่ยของกู ไอ้ซันก้มลงมาหอมแก้มผมอีกฟอดใหญ่จนแก้มผมยุบ ปากเนี่ยก็ของกู ไอ้ซันก้มลงมาจูบปากผมจนแทบจะขาดใจตายอยู่ในอ้อมกอดมัน ตัวมึงเนี่ยก็เป็นของกู ไอ้ซันผลักผมลงไปนอนอยู่บนเตียงแล้วพลิกกลับขึ้นมาคร่อมร่างของผมเอาไว้แววตาหวานเยิ้มยั่วยวนของมันเป็นประกายอยู่ตรงหน้าผมริมฝีปากบางค่อยๆเคลื่อนลงมาปรากฏบทเคล้าลงมากับปากผม มันเป็นจูบที่ผมห่างหายไม่ได้ลิ้มรสหวานนี้มานานเป็นเดือนอ้อมกอดอบอุ่นถูกโอบรัดตวัดร่างผมให้ไปตามทิศทางเจ้าของมันนำทางผมไป และผมยินยอมให้มันเป็นคนจับจูงประคับประคองให้ผมเดินตามไปอย่างว่าง่ายไม่มีอาการดิ้นรนขัดขืน ซัน ผมผวาสะดุ้งเมื่อฝ่ามืออุ่นๆของไอซันกำลังเลื่อนต่ำลงไปและเริ่มออกสำรวจร่างกายผมจนขยับเขยื้อนไปถึงปากทางประตูสู่เส้นทางรักที่ผมกับมันเคยเที่ยวท่องไปบนเส้นทางนั้นร่วมกันมานับครั้งไม่ถ้วนหากแต่ครั้งนี้ผมกลับรู้สึกหวาดกลัวเหลือเกิน ไม่ มองหน้ากูสิ ไอซันกระซิบลงมาข้างหูผมพร้อมกับจูบแตะริมฝีปากบางลงมาบนหน้าผากผมเบาๆซันกูกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วกูจะลบทุกอย่างออกไปจากความทรงจำมึงเอง ไอซันก้มลงจูบผมนุ่มนวลอ่อนหวานมันไม่ได้รุกเร้าเอาแต่ใจเหมือนทุกครั้งเพราะหนนี้เหมือนมันกำลังจูงมือผมเดินชมทุ่งดอกไม้เดี๋ยวพาแวะดูดอกนั้นเดี๋ยวเดินไปชมดอกนี้จนผมลืมทุกอย่างไปซะสนิทเพราะมัวแต่เพลินไปกับรสรักทำนองเพลงที่ไอซันบรรเลงเบี่ยงเบนความสนใจของผมไป ผมปล่อยตัวปล่อยใจแล้วละทิ้งเรื่องบัดซบในชีวิตเอาไว้เบื้องหลังให้มันคงเหลือไว้เพียงบทเรียนราคาแพงที่ผมจะไม่ขอจดจำมันไว้อีกแม้เสี้ยวเศษแห่งความทรงจำ ผมขอเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อมีชีวิตต่อกับผู้ชายที่ผมรักและผู้คนอีกมากมายที่รักผมและพร้อมจะอ้าแขนโอบกอดผมในวันที่ชะตาเล่นตลกกับผม บางครั้งหนทางที่ผมมองว่ามันเคยมืดมิดจนไม่อาจคลำหาเส้นทางเพื่อเดินไปต่อจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่พยับเมฆซึ่งเคลื่อนมาบดบังเงาพระจันทร์ที่คอยส่องทางให้กับผม ในเมื่อเวลานี้สายลมแห่งความรักสายลมแห่งความหวังดีมันพัดผ่านลงมาแล้วช่วยหอบพาเอาพยับเมฆมืดดำก้อนใหญ่ให้จางหายไป ดวงจันทร์ของผมก็พร้อมจะส่องสว่างและพร้อมจะเคียงข้างนำทางให้ผมเดินต่อไป มันก็คงไม่มีเหตุผลอะไรอื่นอีกแล้วที่ผมจะมัวแต่ซุกตัวอยู่ภายในกองขยะแห่งความทรงจำอันเลวร้ายนั่นอีก มันคงถึงเวลาที่ผมจะต้องก้าวเดินไปข้างหน้าแล้ว ซัน กูรักมึงนะ ผมยื่นหน้าขึ้นไปหอมแก้มของไอ้ซัน กูก็รักมึง ไอ้ซันยิ้มแล้วก้มลงมาหอมแก้มผมเหมือนกัน ไอ้ซันขยับตัวยุกยิกยุกยิกอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหยิบอะไรบางอย่างออกมาถือเอาไว้ มือยื่นมาตรงหน้าผม อะอะไรอ่ะ ผมเงยหน้าขึ้นไปถามมันทันที เปิดสิ ไอ้ซันดึงรั้งผมขึ้นมานอนอิงพิงทับไปบนแผ่นอกของมัน ผมหยิบกล่องของขวัญเล็กๆนั่นออกมาจากมือของมัน แล้วค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าทำให้ผมเผลอปล่อยให้น้ำตาตัวเองไหลออกมาอีกครั้ง แหวนสีเงินสองวงเคียงคู่กันอยู่ภายในกล่องกำมะหยี่เล็กๆนั่น มันเป็นแค่แหวนเรียบง่ายไม่ได้มีลวดลายพิเศษอะไรเลย นอกจากตัวหนังสือเล็กๆ ซึ่งสลักเอาไว้ว่าสมายทั้งสองวง ไม้แต่งงานกับกูนะ มึงจะบ้าเหรอ ผมเงยหน้าขึ้นไปหามัน แล้วน้ำตามากมายที่ไหนไม่รู้ มันมาจากไหนไหลออกมา เออออกมาจนท่วมหน้าของผมหมด เออ กูมันบ้า แล้วมึงจะแต่งงานกับคนบ้าไหม ผมร้องไห้ปล่อยโฮออกมาอีกครั้ง ซบหน้าลงไปหาเจ้าของแหวนมือ ของผมยังคงกำกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนั้นเอาไว้ แล้วดึงมันขึ้นมากอดเอาไว้แนบอกอย่างหวงแหน ไอ้ซันใช้มือเชยคางผมขึ้นไปสบตากับมัน รอยยิ้มผสมน้ำตาของไอ้ซันทำให้ผมยิ้มออกมาได้ ตกลงว่าแต่งนะ อืม ผมยกกล่องกำมะหยี่นั่นเปิดขึ้นดูอีกครั้ง แล้วยื่นไปตรงหน้าไอ้ซัน ไอ้คนที่มันเพิ่งขอผมแต่งงานหยิบแหวนข้างในออกมาวงหนึ่ง แล้วจูบมือผมเบาๆ ไอ้ซันค่อยๆบรรจงสวมแหวนให้ผมบนนิ้วนางข้างซ้าย ส่วนผมก็หยิบแหวนอีกวงขึ้นมา และสวมมันลงไปบนนิ้วของไอ้ซันเช่นเดียวกัน ผมกับไอ้ซันนอนกุมมือกันอยู่อย่างนั้น ต่างคนต่างเงียบมีเพียงรอยยิ้มหยดน้ำตา และเสียงสะอื้นที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้สึกลึกๆในใจของเราทั้งสองคนออกมา สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แหมหวานกันเชียวนะอะฮึอะฮึอะฮึ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio